นี่คือ map ที่ชื่อว่า Attack Simulator นะฮะ เริ่มต้นเราได้หนังสติ๊กมาอันหนึ่ง ข้างหน้ามีเห็ด ยิงเห็ดเหรอ อ๋อ ยิงเห็ดจริงด้วย หนึ่ง damage หนังสติ๊กยิง damage หนึ่งลดทีละหนึ่ง ยิงเห็ด เห็ดมี ยี่สิบห้า เอช พี ยิงเสร็จปุ๊บได้อะไร ได้ศูนย์อัญมณี สิบหก เหรียญแล้วก็ ยี่สิบห้า damage ยี่สิบห้า damage นี่คือรวมใช่ไหมอ๋อ ยิงซ้ำได้ spawn ที่เดิม หนึ่ง damage เบาหวิวเลย หีบสมบัติเป็นอัญมณี หนึ่งแสนไอ้หนึ่งหมื่นโอ้โห ลดทีละหนึ่งทีละหนึ่ง แต่ข้างหน้านั้น อุดมไปด้วย Robux อันนี้ก็ Robux อันนี้เก็บได้ มีประตู warp นะฮะ มีร้านค้า ด้านนี้คือ free coin and gem จริงเหรอ ให้ฟรีเหรอ Claim reward ฮะทำไมเป็นศูนย์ล่ะ รับอัญมณีแล้วก็เหรียญจากการเขาดาวนะ ส่วนพรีเมียมเนี่ยได้คูณสองด้วย อ๋อ ต้องรอให้ถึงอันนี้ก่อน ถึงศูนย์ก่อน กลับไปที่เกมครับ ทำเป็นพื้นปกติไม่พอนะฮะ ทำเป็นประตู warp เลย ลงทุนมาก อัปเกรดสัตว์เลี้ยง โอเค วี ไอ พี ก็มีนะฮะ เปลี่ยนอาวุธแล้วอัปเกรดอาวุธ มีถุงมือธานอสด้วย เอ๊ะ หนึ่งหมื่น Robux อยู่อันแรกเลยนะฮะ อันอื่นใช้เหรียญซื้อ อันอื่นใช้เหรียญซื้อแต่ว่ามันเป็นดาบหมดเลยเหรอ ส่วนอันนี้เป็นถุงมือธานอสหนึ่งหมื่น Robux เมื่อวานเห็นจาก Pet Simulator นะฮะ สัตว์เลี้ยงสามหมื่นกว่า Robux มันเริ่มจะแพงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ย อ่า เราควรจะอัปเกรดอะไรยังไง สัตว์เลี้ยง limited บวกเจ็ดหมื่นคูณหนึ่งร้อยเหรียญ เฮ้ย อันนี้น่าสน แปดร้อยเก้าสิบเก้า Robux คือตัวนี้เลยใช่ไหมเนี่ย เท่ดีฮะ เฮ้ย เอามาลองหน่อยสิ เอามาลองหน่อย อันนี้พอจะเป็นไปได้อยู่ ไม่ต้องสุ่ม ซื้อแล้วได้เลย mythical เย้ อยู่ไหน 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 สัตว์เลี้ยง คูณหนึ่งร้อยเหรียญ บวกเจ็ดหมื่นห้าพัน damage นี่ ทีนี้เป็นยังไง โอ้โห แค่เดินผ่าน แค่เดินผ่านเท่านั้น เราแค่เดินผ่านเท่านั้น <laughs> อ่ะฮะ ยิงอันนี้หน่อยครับ นี่แน่ map ดูสดใสดีนะฮะ สีสันดูสว่างดี สัตว์เลี้ยงน่าจะใช้อัญมณีซื้อใช่ไหม ใช้ หนึ่งพันสองร้อย อัญมณี โอเค หนึ่งพันสองร้อย ต้องเก็บจากอันนี้ เห็ดไม่ได้อัญมณีอ่ะ อาจจะอยู่ที่สัตว์เลี้ยงหรือเปล่า สัตว์เลี้ยงอื่นที่มีอัญมณีในการคูณมีไหม อัปเกรดอาวุธ ตอนนี้เรามีห้าล้าน เรามีห้าล้าน อัปเกรดสี่ล้านไป มีเปลี่ยนด้วย เปลี่ยนจากหนังสติ๊กเป็นปืน ยิงเหมือนเดิม โอเค โซนต่อไป ทำไมเห็ดไม่ให้อัญมณีด้วยล่ะ อย่างนี้ก็ฟาร์มยากเลยสิ ไป โซนต่อไปฮะ อันต่อไปใช้เท่าไหร่ หมื่นหนึ่ง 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 ผมลองเปิดสักตัวสิ เปิดมาสักตัวหนึ่ง ดูว่ามีคุณอัญมณีไหม น้องอะไรเนี่ย น้องแมว น้องหมา น้องแมว แมวหรือหมา แมว แมว ไม่มีฮะ บวก damage อย่างเดียว What อ่ะ ใส่มา ใส่มา ไหนๆก็ได้มาแล้ว อืม ใส่มาสองตัว โอ้โห กว่าจะเก็บครบหมื่นหนึ่ง อัญมณีคูณสอง แล้วก็ ฟาร์มมา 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 หมื่นหนึ่งแล้วไป เนี่ย อันธรรมดาไม่มีอัญมณีนะฮะ มันควรจะมีแต่อาจจะมีน้อยกว่าอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป อันนี้คือเป็นศูนย์เลยฮะ ศูนย์ gem สี่พันเจ็ด ทำไมบางทีเยอะบางทีน้อย ห้าพัน combo เหรอ ต่อเนื่องกันอะไรอย่างนี้หรือเปล่า มามามา แปดร้อยอ้าว นี่ทำไมบางทีเยอะบางทีน้อย เกิดอะไรขึ้น เก้าร้อย สามพันหก เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นแล้วก็เดี๋ยวลดลง อ่า สี่พัน ข้างหน้า สามหมื่นห้าพัน นะฮะ โซน YouTube ลดลงอีกแล้ว ไปซื้ออาวุธก่อน teleport spawn เออ <laughs> จะไปง่ายๆได้ไงล่ะ นายต้องมีพาสปอร์ตก่อน พาสปอร์ตที่เรียกว่า Robux ซื้อแล้วเฮ้ย ไหนอะ เออ นี่นี่นี่ร้านค้ามา แล้วก็เรามีเท่าไหร่นะ ร้อยแปดสิบล้าน ร้อยแปดสิบล้านคืออันนี้ เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดอัปเกรดอันนี้ล่ะ อ๋อ อัปเกรดอัญมณี เพิ่มขึ้น ใช้อะไร ใช้อะไรในการอัปเกรด ใช้อัญมณีในการอัปเกรดการเก็บอัญมณี สี่หมื่น อันนี้สองร้อย เอา walk speed เดินเร็วขึ้น อ๋ออ๋อโอเค โอเค เข้าใจแล้ว อันนี้หมื่นหกคูณสองอัญมณี อ่า แล้วก็อันนี้คือ walk speed เดินเร็วขึ้น เดินเร็วขึ้น อ่า แล้วก็เปลี่ยนโซน เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว แล้วก็ไปตรงนี้ snow ที่เดิม เออ มันต้องอย่างนี้ เก็บมาเพื่อเอามาอัปเกรดก่อน ไม่ใช่สิ ตรงนู้น snow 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 ไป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  สัตว์เลี้ยงไม่ช่วยในการคูณนะฮะ ไม่มี ไม่มีคูณอัญมณี โบนัสห้าล้านคืออะไรเมื่อกี้ ห้าพัน ห้าพัน อือฮึ ปลดล็อกโซนนู้นก่อนดีกว่า สามหมื่นสี่ อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่ง อันหนึ่ง อืม ไปแล้ว สามหมื่นห้า เปิดมา โซนนี้โซนข้างหน้าแสนสองนะครับ เก็บอัญมณีมาเพื่อ โอ้โห เฮ้ย อันนี้นาน อันนี้นาน สิบห้าล้าน แสดงว่าเขา balance ยังไม่ค่อยดีนะฮะแบบนี้ เรื่อง damage เรื่องอัญมณี ที่เก็บมันยังน้อยอยู่ ถ้าเรารับตรงนี้ล่ะ รับได้หรือยัง ยังเลย สามร้อยกว่านาที เอ้ย วินาที อัปเกรดสัตว์เลี้ยง อัปเกรดได้ด้วยเหรอ สามจุดเจ็ดห้า ล้านอัญมณีในการอัปเกรด โอ้โห แล้วมันเก็บยากนะเนี่ย ร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยสิบ อ่า ได้อันนี้ อืม อืม อือฮึ Destroyer Bazooka เป็นบาซูก้าแล้วฮะ ไป โซน YouTube YouTube อยู่นี่ เป็นบาซูก้า ยิงแรงขึ้นไหม แรงขึ้นนิดนึง แรงขึ้นมานิดหน่อย แต่ก็ยังนานอยู่ มาอัปเกรดอันนี้ อัปเกรด คูณสอง gem คูณสอง gem คูณสอง gem นะ แล้วก็ไปโซนเมื่อกี้ฮะ ดูสิ เพิ่มขึ้นเยอะไหม อ่า อันนี้ก่อน เหมือนจะยิงช้าลงฮะอันนี้ แปดพัน เก้าหมื่นห้าแล้ว เก้าหมื่นห้า กลับไปอัปเกรดก่อน อัปเกรดอันนี้ คูณสอง คูณสอง gem เต็มแล้วเหรอ คือเต็มแล้ว ทีนี้อาวุธ ห้าล้าน อันนี้ ห้าร้อยล้าน อัปเกรด เปลี่ยนมาเป็นอะไร cluster bazooka อ่ะฮะ เก็บมา เก็บทุกอันที่วิ่งผ่าน แสนสี่แล้ว ไปโซนนู้นได้แล้ว แต่ว่าอาวุธเรายังไม่แรง ยังแรงไม่พอ เดี๋ยวไปเปิดสัตว์เลี้ยงโซนนู้นดีกว่าฮะ โซนลาวา ขอเก็บอันนี้ก่อน น่าจะได้เยอะ แต่มันแล้วแต่รอบอีกใช่ไหม บางรอบก็ได้น้อย บางรอบก็ได้เยอะ ทำไมอันนู้นมันแป๊บเดียวเอง แต่พอมาอันนี้คือนานมาก มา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  จะได้เร็วขึ้นหน่อย อืม คูณสองอัญมณี คูณสองเหรียญ เรียบร้อย เอาแค่คูณสองเดียวพอนะฮะ ดูเหมือนไม่ค่อยเร็วขึ้นเลย สามหมื่นกว่า ไป ไปโซนนู้น อ่ะ ผมรีใหม่นะฮะ เมื่อกี้ เหมือนคูณสองมันไม่ทำงาน อัปเกรดก่อน อัปเกรดคูณสองอัญมณี มันสูงสุดหรือยัง อัพได้อีกไหม เต็มแล้ว คูณห้าเต็มแล้ว ได้แค่ห้าครั้งเอง ที่เหลือก็คือ damage เหมือนเป็นการอัปเกรด อ๋อ มันเปลี่ยน rank ได้ใช่ไหมเนี่ย rank นี่ไง เปลี่ยน rank ได้ แล้วหายหมดเลย ไอ้ที่อัพหายหมดเลย <laughs> เออ โอเค ถ้าอย่างนั้นอัพ rank ก่อน อัพ rank แล้วก็ค่อยมาอันนี้ เก็บอัญมณีจะเร็วขึ้น boost gem หมดแล้วอ่ะ ขออีกนิดได้ไหม ขอต่ออีกนิดนึง คูณสอง gem มันฟาร์มยากเหลือเกินเกมนี้ speed เต็มแล้ว คูณสองเหรียญมา เต็มห้าเหมือนกัน ใส่สัตว์เลี้ยงเพิ่ม Attack เพิ่มอ่ะ โจมตีได้เร็วขึ้น อ่ะฮะ ไปครับ โซน ด้านนู้น ลองสู้อันนี้ดู เร็วขึ้นไหม ก็ยังช้าอยู่ดี ฟาร์มอันนี้ก่อน ฟาร์มโซนนี้ก่อน เจ็ดหมื่นแปด สัตว์เลี้ยงน่าจะเริ่มไม่ไหวแล้วฮะ สัตว์เลี้ยงที่เราซื้อมา โดมินัส แต่สวยดีนะ สีสันสวยดี โดมินัสมีกรงเล็บมีปีก เจ็ดหมื่นห้าใช่ไหม อืม ไป เจ็ดหมื่นห้าลาวาเอก ได้อะไร เอ่อ น้องแมวอีกแล้วเหรอ น้องแมว epic บวก เจ็ดร้อยห้าสิบ damage คูณสามเหรียญ อันนี้ไม่มีคูณเหรียญเลยฮะ หลักล้านนะอันนี้ แปดล้าน แปดจุดเก้า ล้าน เหลือกี่โซน เหลืออีก เหลือวอย เหลือ ocean เหลือวอย แล้วก็ dino นะฮะ อีกสามโซนด้วยกัน เปลี่ยน rank ได้แล้วครับตอนนี้ เงินพอเปลี่ยน rank แล้วนะ แต่ว่าถ้าเปลี่ยนปุ๊บคือเริ่มใหม่ เริ่มต้นใหม่หมดเลย ฟาร์มยากแบบนี้ นี่ขนาดคูณสองทุกอย่างแล้วนะ สัตว์เลี้ยงแบบ โอ พี ด้วย gem ฟาร์มยากครับ ล้านห้า โซนใต้น้ำ เฮ้ห้า billion ฮะ เอ เอฟ เค ฟาร์มกันไป อีกปัญหาหนึ่งก็คือมันให้ไม่เท่ากันไงแต่ละรอบ เดี๋ยวน้อยเดี๋ยวมาก ก็เลยไม่รู้ว่าควรจะฟาร์มยังไงดี ไม่เข้าใจเหมือนกัน รับรางวัลได้ไหม ได้แล้ว reward เอายัง ทำไมมันนับใหม่อ่ะ ทำไมมันนับใหม่ คือผมต้องยืนในนั้นตลอดใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ ผมต้องยืน <laughs> ต้องอยู่ในนี้ตลอด เพื่ออะไรอ่ะ เพื่อรอรับรางวัล คุณต้องอยู่ในอุโมงค์นี้ตลอดนะครับ ไม่งั้นคุณจะไม่ได้รางวัล ทำไมอย่างนี้ โห บอร์ดสวย แต่ว่าไม่เอาดีกว่า วิ่งก็โอเคแล้ว โอเคฮะ นี่คือ Attack Simulator นะครับ เปลี่ยนจากหนังสติ๊กเป็นบาซูก้านะฮะ แต่ก็ฟาร์มยากอยู่ดี เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ